สวัสดีค่ะ ดรีมเวิลด์ Sujittra Kanajaroen นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับที่ห้า และมีพื้นที่กว้างเป็นอันดับที่สิบเจ็ดของประเทศไทย บุรีรัมย์เป็นหนึ่งในหกจังหวัด ที่ได้รับเลือกเป็นเมืองกีฬา หรือ Sport City และเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ระดับเอเชียด้วยค่ะ จากเมืองที่ได้ฉายาว่าบุรีรัมย์ตำน้ำกิน คำพังเพยที่แสดงถึงภาวะขาดแคลนน้ำ จนมาวันนี้บุรีรัมย์ได้กลายเป็นเมืองแห่งกีฬาและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ วันนี้ดรีมเลยอยากจะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสามสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรค่าแก่การไปกันค่ะ
ปราสาทหินพนมรุ้ง เป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิโสวะ มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขแมร์ ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน ในช่วงแรก ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งสูง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ฟุตจากระดับน้ำทะเล ซึ่งพนมรุ้งแปลว่าภูเขาใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด
วนอุทยานเขากระโดง เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว มีปากปล่องทะลุเห็นได้ชัดเจน สูงประมาณ สองร้อยหกสิบห้า เมตร รอบบริเวณมีสิ่งแวดล้อมด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าขนาดเล็ก โดยเฉพาะนกนานาชนิด บนเขากระโดงยังมีโบราณสถานสมัยขอม รอยพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ชื่อว่า พระสุภัทรบพิตร เป็นที่เคารพสักการะของคนในท้องถิ่น นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองบุรีรัมย์ และไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล
เขื่อนลำนางรอง เป็นเขื่อนดินฐานคอนกรีตขนาดใหญ่ จุน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากจะกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรแล้ว ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีทัศนียภาพทะเลสาบเหนือเขื่อนกว้างใหญ่ สวยงาม มีหาดทรายเทียมให้ลงเล่นน้ำ ซุ้มนั่งชมวิวทิวทัศน์ริมหาด และเลือกรับประทานอาหาร ซึ่งมีร้านอาหารหลากหลายร้าน ทั้งปลาสดจากเขื่อน และอาหารพื้นเมืองของอีสาน ที่นี่ได้รับการขนานนามว่า ทะเลอีสานใต้อีกด้วย
ร้านเมืองแปะ จุดรวมของฝากของดีของดังเมืองบุรีรัมย์ สุดยอดของฝากที่รวบรวมเอาสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อในจังหวัดบุรีรัมย์ ของดีของเด็ดแต่ละอำเภอมาไว้ที่นี่ให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก หมูเส้น กุ้งจ่อม ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ชาใบหม่อน และสินค้าอื่นๆอีกมากมายไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของฝากไปให้คนสำคัญกันด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะ กับคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าไปเที่ยวแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สมดังคำขวัญที่เขาให้ไว้จริงๆว่า เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา เลิศล้ำเมืองกีฬาสมชื่อจริงๆนะคะ จังหวัดนี้ สำหรับวันนี้ดีมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากใครสงสัย คอมเมนต์ และขออภัยด้วยนะคะที่วันนี้อาจมีข้อผิดพลาดไปบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย